ดีค่ะ อะไรนะ
เก่งจังเลย
ว้าย เธอรู้แล้วเหรอ
ใช่
เธอรู้แล้วเหรอ
เพิ่งรู้เมื่อกี้แรงมาก
เป็นไงบ้างตอนนี้เต้ยตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย
ตื่นเต้น ใช่ใช่ใช่
เป็นไง
เก่งจังเลย ทุกคนเลยค่ะ
ดีใจเนาะ เป็นไงความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
ก็ จะได้ไม่ต้องอยู่ จะได้มีพี่น้องพ่อแม่
เนาะ โคตรปาฏิหาริย์เลยอะพี่ฟ้าเต้ยแบบ ตันไปแล้วอะตันจริงๆเต้ยก็เลยแบบโอเคโยนเคสพี่ฟ้าไปเป็นเคสหินก็แล้วกันเผื่อจะได้ช่วยกันอีกทางนึงใครมีเบาะแสปรากฏว่า FC เต้ย ดูเคสพี่ฟ้าแล้วเขาอะเป็น ญาติของครอบครัวพี่ฟ้า พี่วาพี่เสียงพูดเต้ยยังสั่นเลยนะเจอหน้าพี่วาแล้วเนี่ยไปนั่งคุยกันก่อนไป พี่วาพี่วินอะไรอย่างเงี้ย ไปเจอกันแล้วปรากฏว่าครอบครัวก็พยายามตามหาพี่ฟ้ามาตลอดเหมือนกัน
ค่ะแต่ว่า
รู้เรื่องมากแค่ไหนละ
ก็รู้แบบ เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งจะเห็นแบบ ตื่นเต้นอ่ะ
หรอเพิ่งรู้ตะกี้เลยเหรอ
ใช่ เพิ่งรู้เมื่อกี้
ตอนที่เต้ยบอกว่าจะพาไปที่ทองผาภูมิ รู้สึกไง
ก็ยังมีหวังว่าน่าจะ ครึ่งหนึ่ง บอกว่าไม่เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรถ้าพี่น้องดูก็คงจะแบบโทรกลับมาที่หลังอะไรประมาณนี้
อ่าฮะอ่าฮะถ้าพี่ชัยคนที่เป็นคนโทรบอกข้อมูลกับทางเพจเนี่ยดูอยู่อยากจะบอกอะไรกับพี่ชัย
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ที่ว่าแบบติดต่อประสานให้ไม่งั้นก็คือแบบไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหน
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างพอรู้ว่าเจอครอบครัวตัวเองละอยู่ไม่ไกลกันมากๆแหละ
ก็ดีใจอะค่ะเพราะว่า <coughs> เขาก็คงจะตามหาเรา แต่ว่ามัน เขาคงตามหาไม่เจอ เพราะว่า <coughs> คือฟ้าก็ไม่รู้หนังสืออะเนาะเขาไม่รู้จะไปพึ่งตรงไหนก็ได้เพจนี้แหละที่เขาเก่งเก่งมากจริงๆเลย
<laughs> ดีใจด้วยจริงๆนะนี่รีบบึ่งมาหาเลยเนี่ยจริงๆกะจะไม่บอกแต่ว่าเอามันก็ต้องเซอร์ไพรส์กันให้ได้สักนาทีแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วทีนี้
ใช่
พี่ชัยเขาโทรไปบอกกับพี่ชายกับพี่สาวของพี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทุกคนในครอบครัวกำลังรอพี่อยู่ที่ทองผาภูมิ
จ้ะ จ้ะ
นะครับ
ค่ะ
คุณแม่พี่ชายน้องชายทุกคนเลยตื้นตันมากกับที่กำลังจะได้เจอพี่ฟ้า
ใช่ใช่เพราะว่าที่เห็นเขาก็เป็นไม่ได้เห็นนานแล้วเนาะเห็นตั้งแต่แบบเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเขาก็ออกไปทำงานกัน แล้วก็หน้าพ่อแม่ก็ แม่ก็หน้าก็อาจจะเปลี่ยนไป
แต่รู้หรือยังว่าคุณพ่อเสียชีวิตแล้ว
รู้ค่ะ
รู้แล้วเนาะใช่จมูกแหว่งที่เขาบอกอ่ะเขาจะจมูกแหว่ง
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ถ้าตอนนี้ครอบครัวของพี่ฟ้าดูอยู่ บอกอะไรไปถึงทางครอบครัวก่อนไหม
ก็คิดถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนเลย คือคิดถึงแบบอยากเจอตลอด
ถ้าสมมุติว่า ไปยืนอยู่หน้าบ้านตัวเองแล้วเนี่ยเห็นครอบครัวรออยู่ข้างในนั้นคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ร้องไห้ยกใหญ่อะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคือ เดินเดินไปทางไหนแล้วชีวิตจะไปทางไหนต่อแล้วจะได้เจอกันไหมก็ไม่รู้
แม่ไอพี่น้องคนสุดท้องอ่ะน่าจะเป็นน้องพี่เขาชื่อศักดางเขาโทรมาบอกเต้ยว่า ตอนนี้แม่ กวาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูบ้านรอแล้วอ่ะ <laughs> เขาดีใจมากๆเลย
เพิ่งรู้เมื่อกี้แบบตื่นเต้นแบบ เพิ่งเห็นเพิ่งเมื่อกี้นะ5 นาทีเพิ่งจะได้เห็นเนี่ยใช่
หรอ ว่าแล้วต้องแอบดูก่อนโอเคเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆและเตรียมของเสร็จหรือยัง
เตรียมเสร็จแล้วค่ะเตรียมตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่า
โอเค เตรียมแต่เมื่อคืนไหน
ใจจริงอ่ะแบบ เป็นคนนอนไม่หลับตั้งแต่2-3 วันก่อนแบบสังหรณ์ใจว่าจะต้องเจอ
จริงปะ อะไรทะ
ใช่สังหรณ์ใจเพราะว่าแบบ ไหว้พระตลอดเลยว่าขอให้ได้เจอ
อ๋อ
แบบอย่างน้อยก็ได้เจอพี่น้องหรือว่าแบบ ที่ว่าใครจะ เจอทางใดทางหนึ่งอ่ะ
แล้วก็เจอจริงๆ ปาฏิหาริย์ ของอีเต้ยอีจันมันหักกฎเกณฑ์ของฟ้าจริงๆเนาะ ฟ้าใส วันนี้ใสจริงๆแล้ว <laughs> วันนี้เป็นวันใหม่ของฟ้าใสแล้วนะ
ค่ะ
เนาะโอเค พรุ่งนี้ได้เจอ ได้นัดกันแล้วแล้วก็พี่น้องที่ แยกย้ายกันไปทำงานต่างจังหวัดก็จะมารวมตัวกันวันพรุ่งนี้ได้เจอกันในครอบครัวนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
<laughs>
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ